รถ Toyota ที่เพิ่งออกใหม่ล่าสุดเลยครับ เป็นตัว GR Sport ที่เป็นตัวพิเศษของ Toyota เลยครับ โฉบเฉี่ยว ดีไซน์แบบเป็นเอกลักษณ์มาก ๆ เขาทำช่วงล่างมาใหม่ทั้งข้างหน้าข้างหลัง แล้วก็ระบบโช้ค เรื่องการขับขี่เนี่ยคือสุดยอด ไม่ต้องไปหาแต่งเพิ่มแล้ว คือมันให้มาแบบค่อนข้างครบแล้ว สวยมาก ๆ ให้ความแบบนักแข่งรถอะแบบ racing อะ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมความเท่ของรถ Toyota ที่เพิ่งออกใหม่ล่าสุดเลยครับ นี่เลยครับ Toyota CHR HEV GR Sport เป็นตัวที่ใส่ความเป็น GR เข้าไปครับ เป็น GR Sport เข้าไป จะให้ความรู้สึกแบบว่าเหมือนสนามแข่ง Racing เลยครับ มาเรามาดูกันดีกว่าว่ารถรุ่นนี้ใส่ความแตกต่างอะไรลงไป มาดูกันดีกว่าครับ เริ่มต้นนะครับ สิ่งแรกที่เห็นเลยอะรอบๆเลยนะครับ คือจะมีความแบบโฉบเฉี่ยวใส่ความเป็น GR Sport เป็นแบบนักแข่งเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ต่างๆ สิ่งแรกที่สะดุดตาที่สุดเลยนะครับ ข้างหน้าเนี่ยครับ นี่กระจังหน้าดีไซน์แบบเอกลักษณ์เลย ที่มันมาติดกับสเกิร์ตหน้าดูนะครับ สีนี่คือสีตัวรถ สลับกับสีดำด้าน ดีไซน์แบบค่อนข้างสวยเลยครับ เนี่ยด้านข้างเนี่ยเป็นแบบด้านหน้าสเกิร์ตหน้าด้านข้าง สวยมากเนี่ยเป็นเห็นไหมครับ เป็นสีดำด้าน ตัดสลับกับสีรถ ข้างๆเนี่ยครับจะเป็นแบบว่าวัสดุแบบสีดำเงาแบบ piano black ซึ่งตรงนี้ครับคีบๆตรงนี้มันไม่ได้แค่ให้ความสวยอย่างเดียวนะครับ แต่มันจะช่วยเรื่อง aerodynamic ด้วยครับ แบบว่าความลู่ลมความอะไรแบบนี้ ตรงนี้ข้างๆถัดมาอีกนิดนึงจะเป็นไฟตัดหมอกครับ ซึ่งไฟตัดหมอกตัวนี้ไม่ใช่ไฟตัดหมอกแบบเหลืองๆ แต่เป็นไฟตัดหมอกแบบ LED ใส่เข้ามาคือแบบค่อนข้างที่แบบว่าเฮ้ยดูหรูขึ้นเยอะเลย จะมีทั้งสองข้างนะครับของรถคันนี้ ข้างหน้าเนี่ยครับมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดเลย 1 2 3 4 ข้างละ 2 ครับ คือให้มาแบบค่อนข้างแบบว่าครอบคลุมด้านหน้าเลยครับ ที่สะดุดตาไม่แพ้กับกระจังหน้าครับนี่สัญลักษณ์ GR Sport ครับนี่คือบ่งบอกเลยว่ารถรุ่นนี้เป็นตัว GR Sport ที่เป็นตัวพิเศษของ Toyota เลยครับ เราไปดูแบบว่ารอบๆคันดีกว่าเอ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยว ลืมไปได้ยังไง นี่ไฟครับ ระบบตัวนี้ครับ ไฟเนี่ยเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะ แล้วก็ข้างๆเนี่ยครับจะเป็นแบบว่า feel แบบรมดำให้ความแบบสปอร์ต ตรงไฟเลี้ยวนะครับ เป็นแบบ sequential light ครับ จะแบบว่าเป็นไฟแบบแอบแบบวิ่งวิ่งนิดนึง คือค่อนข้างที่แบบว่ามันใส่ความเท่ลงไปครับ ไม่ใช่แค่แบบว่าไฟเลี้ยวกระพริบกระพริบธรรมดา ต้องได้เห็นของจริงครับ คือแบบจะสวยมากๆ ไปเราไปดูแบบว่ารอบๆคันกันดีกว่า รอบๆคันมีอะไรบ้าง โห นี่เลยสะดุดตามาก ดูสะดุดตามาก ล้ออัลลอยขอบ 18 เนี่ย R18 นะครับ เป็นล้ออัลลอยที่ถ้าเป็นตัวก่อนหน้านี้เป็น Premium Safety เนี่ยจะล้อขอบ 17 แต่ตัวเนี้ยเขาขยับเป็นขอบ 18 ให้ความแบบใหญ่ขึ้นมา แล้ววัสดุตัวเนี้ยครับ เป็นสีแบบดำเงา เป็น no black คือแบบดูแบบดูดุขึ้น ดูแบบดูเท่ขึ้น และอย่างนะ ผมอะไปศึกษามาครับ รถรุ่นนี้เขาจะเน้นไปที่ช่วงล่างที่แบบปรับเข้ามาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นระบบข้างหน้าข้างหลัง แล้วก็โช้คเนี่ยคือเขาทำมาเพื่อที่ว่าจะได้ยึดเกาะพื้นถนนได้ดียิ่งขึ้น การเลี้ยวการเข้าโค้งสมรรถนะต่างๆเนี่ยคือจัดเต็มมากๆ โอ้แล้วนี่ด้วยครับ ยางที่ให้มาเนี่ยยางดีนะ นี่ Primacy 4 คือยางตัวเนี้ยเหมาะสำหรับการที่แบบว่ายึดเกาะเลย สมรรถนะดีเยี่ยม เขาเหมือนกับดีไซน์มาเพื่อแบบสิ่งนี้จริงๆ ไปครับ เราไปดูจุดต่อไปกันดีกว่า นี่ก่อนเลย กระจกมองข้างครับ กระจกมองข้างเป็นโครเมียมทำให้ดูแบบว่าเท่ขึ้นดูสปอร์ตขึ้น และตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวครับ เป็นไฟด้านข้าง เป็นไฟด้านข้าง แล้วกระจกมองข้างเนี่ยครับเป็นแบบว่าสามารถเปิดปิดได้ และยังมีนี่อีก นี่ครับจุดนี้จุดนี้ที่ผมชี้อยู่นะ เป็นจุดที่จุดอับสายตาที่เวลาแบบว่าจะมีแบบจะแซงเปลี่ยนเลนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเตือนครับ คือให้มาทั้งแบบว่าความสวยและความปลอดภัยด้วย ด้านข้างที่เห็นนะครับ ข้างหน้าเมื่อกี้มีสเกิร์ตหน้าแล้วนะ ข้างๆเป็นสเกิร์ตข้างครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะไม่ใช่แค่สเกิร์ตข้างธรรมดา มันจะเป็นสเกิร์ตข้างที่ดูดีๆนะครับ มันจะมีความเป็น layer เห็นไหมมันไม่ได้มีแบบชิ้นเดียว มันจะมีความเป็น layer ที่เหมือนกับข้างหน้าเลย ก็คือสีของตัวรถตัดสลับกับดำด้านเนี่ยครับ นี่ แล้วยังมีนี่อีกกาบข้างที่ให้มาติดมากับตัวรถเลย ซึ่งก็คือไม่ต้องไปหาแบบว่าแต่งเพิ่มแล้ว คือมันให้มาแบบค่อนข้างครบแล้ว สวยมากๆ คือเขาเน้นนะครับ ตัวนี้เขาค่อนข้างที่จะเน้นไปในเรื่องของดีไซน์ที่มันแบบมันเท่ขึ้น และยังเป็นแบบให้เรื่องของสมรรถนะในช่วงล่างในการขับขี่ที่แบบว่าโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น การเข้าโค้งกับอะไรต่างๆ นี่ที่จับประตูครับ เป็นแบบว่าค่อนข้างแบบเอกลักษณ์นิดนึง ปกติแล้วรถทั่วไปอะที่จับประตูมันจะอยู่ในระดับเดียวกันเนี่ยแต่อันเนี้ยค่อนข้างแบบว่าเนี่ยจับถนัดมือด้วย แล้วก็ค่อนข้าง สวยดีไซน์ที่เป็นแบบว่ามีความแบบแตกต่าง unique มาดูข้างหลังกันมั่งครับ นี่ข้างหลัง สิ่งแรกที่เห็นเลยนะครับ ทุกคนเห็นเหมือนผมไหม สิ่งแรกที่เห็นเลยนะ คือมันให้ความแบบว่าสปอร์ตยิ่งขึ้นเลย ดูจากอะไรครับ นี่ครับ นี่ มันเป็นสเกิร์ตหลัง ด้านล่างเนี่ย คือให้ความแบบสปอร์ตขึ้นมาแบบเยอะมากๆ แล้วก็ยังมีเหมือนเดิมครับ นี่ 1 2 ฝั่งนู้น 3 4 เซ็นเซอร์ท้าย 4 จุด หน้า 4 จุด ท้าย 4 จุด คือแบบให้มาแบบว่าคือครอบคลุมหมดเลยเป็นเซ็นเซอร์ตัวนี้และนี่ยังมีนี่อีกครับนี่ แอบเห็นแวบๆมันช่วยในเรื่องของการแบบลู่ลมมันไม่ได้แบบว่าทำแค่สวยๆอย่างเดียวนะมันช่วยแบบเรื่องของการลู่ลม aerodynamic เพิ่มความแบบโฉบเฉี่ยวในการขับ และยังมีนี่ครับ ไฟตัดหมอกด้านหลังเมื่อกี้มีด้านหน้าแล้วมีด้านหลังเพิ่มเข้ามาอีกคือค่อนข้างแบบว่า ให้ครบเลยนี่ครับสะดุดตา สะดุดตามากๆสัญลักษณ์ GR Sport เมื่อกี้ข้างหน้ามีแล้วอันนี้ข้างหลังก็มีด้วย ไฟ มาต่อที่ไฟเนี่ยครับดูดีๆนะถ้าดูดีๆจะสังเกตว่ามันไม่ใช่แค่สีแดงแล้วก็สีแบบ ใสๆอย่างเดียวมันจะมีข้างในครับที่เป็นแบบว่าสีดำๆซึ่งมันจะช่วยให้แบบว่าดูแล้วแบบมันดุอ่ะมีความแบบสปอร์ตยิ่งขึ้น สวยมากๆ ตรงนี้จะเป็นชุดแต่งที่เพิ่มเข้ามาครับมันคือสปอยเลอร์ซึ่งมันเป็นดีไซน์ที่เป็นแบบว่าเอกลักษณ์ของ CHR อยู่แล้วครับแล้วก็ครีบฉลามที่แบบว่าให้ความแบบโฉบเฉี่ยวให้ความเท่ที่มันแบบว่ามากกว่าเสาแบบอากาศธรรมดาทั่วๆไปเนาะ แล้วมาเพิ่มเติมกันต่อนะครับยังมีในส่วนของนี่ครับ ไฟท้ายครับไฟเบรกไฟท้ายนี่เวลาแบบเบรกเนี่ยมันจะมีเนี่ยสีแดงขึ้นมานะครับแล้วก็เมื่อกี้ยังมีตรงนี้อีกนอกจากเซ็นเซอร์ที่แบบว่าให้มา4จุดแล้วข้างหน้า4ข้างหลัง4แล้วครับนี่ยังมีกล้องครับนี่อยู่ตรงนี้ กล้องมองหลัง เวลาถอยก็คือเห็นเลยมีสิ่งกีดขวางอะไรอยู่คือเนี่ยเขาให้มาแบบว่าครบครันเลยก็คือแบบปลอดภัยด้วยเท่ด้วยอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าด้านท้ายเนี่ยมันจะกว้างหรือจะแคบเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับปุ๊บเปิดนี่ครับ ชึบ ปุ๊บ ปุ๊บ นี่ ไม่แคบเลยนะ คือพอความรู้สึกแรกที่เห็นเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะครับเนี่ยดูจากมือผมนะเนี่ยดูดิ ค่อนข้างกว้างเลยนะครับแล้วก็นี่ยังมีนี่อีกไฟส่องสัมภาระเวลาแบบว่าเราไปจอดรถในที่มืดๆเนี่ยคือบางทีอาจจะไม่เห็นสัมภาระแต่อันนี้คือมีไฟมาเนี่ยคือเห็นแน่นอนครับ ข้างล่างเนี่ยครับนี่ผมเปิดขึ้นมานะครับปุ๊บ นี่จะมีพวกแบบว่าอุปกรณ์แม่แรงอุปกรณ์ช่วยฉุกเฉินเกี่ยวกับลมยางต่างๆที่แบบว่าให้มาครบเลยครับแล้วก็อาจจะแบบว่าใส่ของได้เล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมเข้าไปแต่ว่ามันค่อนข้างกว้างเลยนะแล้วอันนี้ครับที่บังสัมภาระคือมันมีไว้เพื่อความที่แบบว่าปิดบังแบบความไม่เรียบร้อยต่างๆใช่ไหมเราสามารถที่จะแบบว่าถ้าไม่ใช้อ่ะเราสามารถถอดออกได้นะเดี๋ยวผมทำให้ดูว่ามันถอดยังไง นี่ครับเราปลดจากด้านข้างนะครับนี่มันจะเป็นเชือกแบบนี้อยู่ปุ๊บแล้วก็ เอาออกครับ เนี่ยครับสามารถแบบว่าเก็บของได้แบบเนี้ยเยอะมากๆมันเมื่อกี้ตอนแรกอ่ะก่อนหน้านี้ผมคิดว่ามันก็จะแคบนะแต่ว่าพอมาดูของจริงแล้วอ่ะพอเปิดจริงๆแล้วอ่ะ คือค่อนข้างกว้างเลยครับตัวเนี้ยว่ากว้างแล้วนะครับ แต่มันยังสามารถทำให้กว้างได้กว่านี้อีกโดยการพับเบาะตรงเนี้ยลงไปครับซึ่งเวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยนะหรือถ้าไม่มีใครนั่งแถวเนี้ยเราสามารถพับเบาะได้เพื่อที่ว่ามันจะได้ประโยชน์ก็คือมันจะเก็บของได้มากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งของอ่ะจะได้แบบว่าไม่ทำให้เบาะเนี่ยครับที่แบบว่าดีไซน์มาสวยๆอย่างเงี้ยเป็นรอยหรือว่าเลอะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมาเดี๋ยวผมทำให้ดูว่าเราจะพับเบาะเราจะพับกันยังไง เนี่ยเปิดประตูด้านข้างก่อนปุ๊บ นี่ครับ นี่เรากดตรงนี้นะครับแล้วก็พับลงมาเบาๆเลยไม่หนักเลยครับ นี่แล้วก็อีกด้านหนึ่งครับ เหมือนกันครับนี่กดปุ๊บแล้วก็ลงมานี่เบาๆเลยปุ๊บเห็นไหมครับจากเมื่อกี้ที่บอกว่ามันกว้างแล้วอ่ะ มันกลายเป็นกว้างกว่าเดิมมันกลายเป็นแบบว่า60 40เลยครับที่แบบว่าสามารถเก็บของได้เยอะมาก โหมันแบบค่อนข้างแบบใหญ่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าข้างในอ่ะมันมีอะไรบ้างคือข้างนอกนะครับดูจากดีไซน์ข้างนอกแล้วอ่ะคือมันค่อนข้างแบบเท่สปอร์ตอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าครับว่าฟังก์ชันต่างๆเนี่ยนะมันจะเท่เหมือนข้างนอกไหมไปดูกันดีกว่าครับ ว้าว เป็นไงครับข้างใน คือแบบค่อนข้างแบบว่า เอกลักษณ์แบบโฉบเฉี่ยวมากๆนี่สิ่งที่สะดุดตาเลยนะครับเข้ามาเลยนะเบาะ ปั๊มเป็น GR แล้วเบาะเนี่ยครับเป็นแบบเบาะแบบเนี่ย หนังวัสดุค่อนข้างดีเดินด้ายด้วยสีเทาครับ แล้วดูนะครับข้างๆเนี่ยเห็นไหมว่ามันแบบค่อนข้างแบบว่าโอบคนขับให้แบบว่านั่งแบบสบายมากๆแบบเบาะสวยนะสิ่งแรกที่เห็นเลยคือเบาะสวยนะ อ๋อนี่ครับตรงเนี้ยเป็นปุ่มไฟฟ้าดันหลังที่เวลาขับระยะไกลอย่างเงี้ยครับมันจะทำให้แบบว่าเราแบบไม่เมื่อยช่วยได้เยอะเลยครับนี่มันจะดันออกมาตรงนี้ นี่มันจะดันออกมาตรงนี้ปุ๊บขยับตรงนี้ครับทำให้แบบว่า นั่งแบบไม่ผิดรูปทำให้แบบว่าไม่ปวดหลังในระยะยาวด้วย มาดูต่อกันว่า มีอะไรอีก นี่ครับด้านข้างเห็นไหมทุกคนเห็นเหมือนผมไหมครับด้านข้างอ่ะจะเป็น สีเนี่ยเป็นแบบ glitter นิดนึงนะเห็นไหมสี ดำเงา แล้วก็ตัดด้วยนี่ครับสีเนี่ยครับ สี metallic สวยมากๆ แล้วก็เป็นปุ่มแบบพวกปุ่ม control ต่างๆเนาะ นี่ครับยังมีนี่อีก ตัดแบบเป็น feel แบบตารางตารางนิดนึง ให้ความแบบเห็นไหมสปอร์ตเนี่ยทางข้างล่าง ดีไซน์รถคันนี้ครับเขาจะชอบใช้ความแบบว่าดำเงาตัดสลับดำด้าน แล้วก็เนี่ยมีแบบมิติต่างๆ ขนาดตรงลำโพงเนี่ยนะ ทุกคนดูดีๆนะครับ เห็นปะ มันยังมีความแบบ เป็นแบบตัดๆอะสวยอะ ไปเราไปดูข้างในกันดีกว่าครับ ว่าข้างในเนี่ยแบบเท่ขนาดไหน ผมลองเข้าไปนั่งนะ ปุ๊บ ยืดขา เฮ้ย ดีไซน์แบบสวยอะมัน อ่ะก่อนอื่นเลยนะ เอาใกล้ๆเลยก่อนเลยครับ พวงมาลัย ดูพวงมาลัยนะ สิ่งแรกที่ผมแบบว่าจับนะแล้วมีความรู้สึกนะคือ มันค่อนข้างแบบว่ากระทัดรัดครับ ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไป คือมันแบบเนี่ยจับถนัดมือมากๆ แล้วดีไซน์ของเขานะครับ คือข้างๆเนี่ยจะเป็นหนังเนี่ยหุ้มหมดเลยหนัง แล้วแต่ตรงเนี้ยเป็นดำเงา และเขาจะไม่ลืมตรงนี้ครับสัญลักษณ์ GR Sport คือสวยมากเห็นไหมพอมีความแบบ GR เข้ามาปุ๊บอะมันดูแบบมันดูมีอะไรอะมันดูสวยอะแล้วก็เป็นปุ่มพวกปุ่ม control ต่างๆ ข้างบนสุดจะเป็นแบบว่าดีไซน์แบบรูๆครับ ให้ความแบบ feel แบบความสปอร์ตเนาะคอนโซลต่างๆ นี่ตรงนี้จะเป็นแบบวัสดุแบบนุ่มๆ นี่ครับ แล้วก็ดีไซน์ของเขาก็คือมันเป็นค่อนข้างที่จะแบบว่า เรียบแล้วก็ให้มันเข้ากับตัวรถครับ เป็น curve เข้ามาตรงช่องแอร์ตรงต่างๆ แต่จุดที่แบบว่าเราจะสตาร์ทรถนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่แบบว่า ปลุกความแบบว่าเฮ้ยเราเป็นแบบเหมือนนักแข่งรถเลยก็คือนี่ครับ ปุ่มสตาร์ทจะเป็นแบบ GR Sport เนี่ยเห็นไหม นี่ คือพอแบบว่าเหมือนแบบทุกครั้งที่สตาร์ทรถเรากดปุ๊บอะเหมือนแบบเฮ้ยเราเหมือนกำลังจะแข่งรถเลย ปุ่มฟังก์ชันต่างๆ ด้านข้างครับก็จะเป็นเนี่ยครับไฟสูงอัตโนมัติครับที่แบบว่ากดแล้วไฟสามารถปรับได้ กระจกครับ กระจกตัวนี้นะ เป็นกระจกที่เขาเรียกว่าเก็บเสียงจากด้านนอก ขับไปในที่ไหนที่แบบลมแรงๆ หรือว่าเสียงข้างนอกดังๆเนี่ยตัวนี้เก็บเสียงได้ดีมากๆ และกระจกเนี่ยครับกระจกนี้ที่ผมจับอยู่เนี่ยนะเป็นกระจกแบบมองข้างหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติ สามารถแบบว่าเวลาไฟสูงมาเนี่ยคือไม่ต้องกลัวแสบตาเลยครับ เพราะว่ามันสามารถแบบว่าตัดแสงได้อัตโนมัติ ดูคอนโซลครับ ดูคอนโซล ดูดีๆนะทุกคน มันจะแบบว่าไม่เรียบไปเลย มันจะมีความพิเศษแบบเห็นไหมมันเป็น curve ที่แบบว่าเข้ากับตัวรถต่างๆเนี่ยเห็นปะเนี่ยฟึบ เนี่ยเห็นไหมมันค่อนข้างแบบว่าเป็น curve ที่เขาดีไซน์มา คือเขาค่อนข้างที่จะเน้นไปในเรื่องของแบบความเท่ ความดีไซน์ที่มันแบบเท่ด้วยลงตัวด้วย ตรงนี้ครับเป็นเนี่ยเป็นแอร์แบ็กซึ่งตัวเนี้ยนะรถรุ่นเนี้ย มีแอร์แบ็กทั้งหมดอ่ะ7ลูกก็คือในเรื่องของความ safety เนี่ยคือแบบครบมาก คอนโซลกลางเนี่ยจะเริ่มมาตั้งแต่เนี่ยครับจอเนี่ยก็สามารถต่อกับ Apple CarPlay ได้ แล้วก็ Bluetooth ได้ นะคือแล้วตรงนี้เสียบ USB ได้ด้วย เนี่ยช่องแอร์ต่างๆ มีทั้งหมดนี่ด้านนี้แอร์นะครับเป็นแอร์แบบ Duo เนี่ยครับนี่ปุ่มนี้ปรับตรงนี้ขึ้นลงสามารถปรับอุณหภูมิได้2ข้างเนี่ยนะ มันสามารถแบบปรับได้ไม่เท่ากัน คือแล้วแต่เลยว่าฝั่งเนี้ยขี้ร้อนฝั่งนี้ขี้หนาวคือสามารถปรับได้แบบตามความต้องการของแบบผู้ใช้เลยคือมันค่อนข้างที่จะสะดวกอ่ะเขาให้มาแบบดีอ่ะแล้วก็เป็นเนี่ยครับสีดำเงาแบบ glitter glitter นิดนึงเนาะ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ พอมาถึงข้างล่างครับ สิ่งแรกที่เห็นเลยนะ ผมขอพูดก่อนเลย เห็นหลายจุดเลยครับ แต่ขอพูดก่อนเลยนี่ครับ หัวเกียร์จะเป็นแบบสี metallic อะครับ ให้ความแบบเนี่ยเห็นไหมจับแล้วมันแบบว่าหัวเกียร์แบบ manual คล้ายๆเกียร์ manual เลยที่มันเป็นแบบรถแข่งอะ สวยมากครับ แล้วก็นี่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 กุญแจออกก่อน เห็นไหมนี่มันเป็นแบบว่าที่เก็บแก้วน้ำซึ่งที่เก็บแก้วน้ำตรงนี้นะครับ เหมือนกับตรงนี้เป๊ะๆเลย แต่ว่าอันนี้จะดูจะใหญ่กว่านิดนึง แต่ที่เขาให้มานะ เนี่ยมันจะเป็นงี้ครับ นี่ข้างใน บางทีแก้วน้ำเนี่ยมันเล็กแต่อันนี้มันใหญ่อะบางทีมันอาจจะแบบว่าเฮ้ยสั่นหกได้ แต่อันนี้พอให้มาปุ๊บมันกลายเป็นว่าเฮ้ยมันกระชับเลย แบบเขาค่อนข้างเด็ดที่จะแบบว่าดีไซน์มาแบบว่าค่อนข้างใส่ใจผู้ใช้อะเนาะมาต่อกันที่นี่ครับเบรกมือไฟฟ้า ซึ่งตัวเนี้ยเขาให้มาให้เบรกมือไฟฟ้ามาเวลานั้นเรากดเนี้ยคือแบบค่อนข้างที่จะสะดวกไม่ต้องมานั่งแบบรถดึงแล้ว ตัวนี้คือทีเด็ดมากๆเลยครับ เป็นเบรกโฮครับ ที่สามารถแบบว่าจอดติดไฟแดงเนี่ยคือเราไม่ต้องแบบเปลี่ยนเกียร์หรือไม่ต้องเหยียบเบรกค้างคือกดตัวเนี้ยคือรถจะแบบหยุดเลย แล้วเวลารถออกเราก็ค่อยๆ แตะคันเร่งเบาๆรถก็ออกไป รู้สึกไหมว่าตรงเนี้ยดีไซน์มันจะแบบไม่รกไม่อะไรมันค่อนข้างแบบว่าmodern modern นิดนึงอะสวยอะ ตรงนี้ก็เป็นแบบอ่ะที่พักแขนได้ด้วยแบบขับมือเดียวอะไรเงี้ยถ้าสมมติใครที่ถนัดขับมือเดียวนะแล้วก็พอเปิดปุ๊บเข้ามาครับ มันเป็นช่องเก็บของครับ ก็ค่อนข้างแบบว่าใหญ่อยู่นะอ่ะเนี่ยผมลองเทียบกับกุญแจรถเห็นไหมใหญ่นะ แล้วก็จะมีนี่ตรงนี้อีก เห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะสามารถใส่ตัวแปลงแล้วก็เป็นชาร์จแบตได้ อ่ะปิดกันดีกว่า ซึ่งโหข้างในแบบว่าค่อนข้างแบบ เท่นี่แบบนี้มีไฟครับปึ๊บปึ๊บ แล้วตัวเนี้ยที่เขาให้มานะครับ ปกติแล้วอ่ะ ผู้หญิงอ่ะจะนั่งฝั่งนี้แล้วก็แต่งหน้าก็จะมีไฟใช่ไหมเนี่ยเปิดมาเปิดให้ดูปุ๊บมีไฟใช่ไหมแต่รถรุ่นนี้ให้มาทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งนี้ก็มีไฟเหมือนกันครับ คือถ้าผู้หญิงแบบว่าชอบความเท่แล้วแบบอยากแต่งหน้าด้วยฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันเห็นไหมครับ มันให้มาทั้งสองฝั่งเลย หลักๆเลยนะ จากที่ผมเห็นนะ ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเท่ มันแบบดีไซน์แบบ สปอร์ตอะคือรถอะมันค่อนข้างแบบมี feel แบบเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆครับ แบบเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าชอบความแตกต่างอะชอบความเท่ความแตกต่างที่มันแบบไม่ค่อยซ้ำใครอะผมว่าอันเนี้ยตอบโจทย์มาข้างหน้าเราดูกันไปละเบาะนี่ก็เหมือนกันครับ มีลาย GR เหมือนกัน เบาะนิ่มด้วยนะ เหมาะแบบว่าวัสดุดีมากๆ ข้างๆก็เหมือนกันที่แบบว่าเป็นลายตัดแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันดีกว่าครับว่าข้างหลังเนี่ยนั่งสบายไหมไปเราไปดูดีกว่า มาต่อกันที่ด้านหลังนะครับ หลายคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยหาที่จับประตูไม่เจอเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะปกติมันจะอยู่แบบว่าระนาบเดียวกัน นี่ครับมันซ่อนอยู่ตรงนี้เป็นดีไซน์ที่แบบว่าเห็นไหมค่อนข้างที่จะแบบว่าเอกลักษณ์เลยเนี่ยพอเปิดปุ๊บนี่เข้ามานะครับ ว้าวนี่เลยสิ่งแรกที่เห็นเลยนะ ดู ข้างๆครับเห็นปะเหมือนกับข้างหน้าเป๊ะๆเลยมันเป็นดีไซน์ที่เขาให้มาลำโพงเหมือนกันตรงลำโพงข้างล่างเหมือนกัน อ่ะผมลองเข้ามานั่งนะ นี่ผมนั่งนะครับดูนะ ผมนั่งหลังพิงปุ๊บ พิง ก็ขาก็ยังเหลืออยู่นะ หลายคนคิดว่าแบบว่ามันแคบนะ แต่ในความรู้สึกผมอะผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แคบขนาดที่แบบขนาดนั้นอะแต่มันก็โอเค มันไม่ได้เหลือๆเหมือนรถที่แบบว่าแบบ นั่งได้หลาย ๆ คนอะไรเงี้ยแต่คือมันก็ไม่ได้แคบนะครับดูจากที่นั่งเห็นไหมซึ่งผมจะบอกงี้นิดนึงสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยรู้สึกว่ามันแคบอะผมจะบอกงี้ว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ได้แคบมาก แต่กระจกมันเล็กมันเลยทำให้ดูแคบดูนะ เห็นไหมกระจกมันแบบว่า เห็นปะแต่จริง ๆ แล้วอะพอเข้ามานั่งจริง ๆ แล้วอะมันคนละ feel กันเลย เนี่ยครับเนี่ยตรงนี้นั่งได้เนี่ย1คน2คน3คน แล้วตรงนี้ มาต่อที่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกว่าช่องแบบว่าเก็บของครับ แล้วก็เป็นดีไซน์ที่แบบ เนี่ยติดกับตรงนี้ไป พอเข้ามานั่งแล้วนะ ตั้งแต่คนขับแล้วยันข้างหลังเนี่ยหลักๆเลยนะเขาแบบเขาขายดีไซน์อ่ะมันเท่อะตั้งแต่ข้างหน้าแล้วมองจากข้างนอกแล้วก็มานั่งคนขับให้ความแบบ เหมือนเป็นแบบนักแข่งรถอ่ะแบบ racing อ่ะ เราไปดูเรื่องความปลอดภัยกันเดี๋ยวครับว่ารถรุ่นนี้เขาให้ความปลอดภัยอะไรมาบ้าง มาครับ เรามาต่อกันที่เรื่องของความปลอดภัยกันนะครับ ซึ่งความปลอดภัยเนี่ยโตโยต้าเนี่ยเขาให้ระบบความปลอดภัยด้วยเทคโนโลยีมา 4 อย่างครับ เรียกว่าระบบ Safety Sense ครับ ซึ่ง 4 อย่างมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ เป็นระบบปรับลดความเร็วอัตโนมัติครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ คือถ้าเราอ่ะต่อท้ายรถคันนี้ขับมาเนี่ย มันสามารถปรับลดความเร็วได้ถึง0กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือจุดหยุดนิ่งครับ แล้วถ้ารถคันหน้าเนี่ยออกไปเนี่ยเราก็จะปรับกลายเป็นความเร็วคงที่ได้ปกติ ซึ่งเทคโนโลยีเนี้ยนะมันเหมาะกับใครเหมาะสำหรับคนที่ขับรถทางไกลๆครับจะช่วยให้แบบว่าคนขับเนี่ยลดความเหนื่อยลงไปได้เยอะเลยครับและอย่างหนึ่งนะครับเหมาะกับยุคนี้มากๆคือมันจะช่วยให้แบบมันประหยัดน้ำมันครับ การที่แบบว่าไม่ต้องแบบเร่งคันเร่งไปเร่งคันเร่งมาเนี่ยครับมันช่วยในการประหยัดน้ำมันได้เยอะมากๆมาครับเรามาต่อกันที่เทคโนโลยีที่2เทคโนโลยีที่2เนี่ยคือเป็นระบบเตือนก่อนการชนครับซึ่งอันเนี้ยผมชอบมากๆเพราะว่ามันจะช่วยลดความเสียหายลงได้เยอะมากๆมันจะทำงานเป็น2 step นะครับ step แรกคือมันจะเตือนก่อนติ๊ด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 ก่อนถ้ายังไม่เบรกอีกมันจะช่วยเบรกให้ครับมันจะทำให้แบบว่าลดความแบบเสียหายลงไปได้เยอะมากๆจากหนักก็จะเป็นเบาจากเบาก็อาจจะแบบว่าไม่เป็นอะไรเลยถือว่าตัวเนี้ย เรียกว่าแบบ safety มากๆครับ เทคโนโลยีที่ 3 เทคโนโลยีที่ 3 เนี่ยช่วยให้แบบว่าเรดาร์เนี่ยจับนะให้มันอยู่ในเลนขับไปอยู่ในเลนพอเวลาแบบเริ่มง่วงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเหนื่อยล้าอย่างเงี้ยออกนอกเลนอย่างเงี้ยพวงมาลัยมันจะหน่วงทำให้แบบว่าบุ๊บดึงกลับมาให้มันกลับเข้ามาอยู่ในเลนตัวนี้ก็คือช่วยครับช่วยแบบว่าโอเคไม่ให้แบบว่ารถออกนอกเลนแล้วก็ ช่วยแบบดึงกลับมาโดยที่แบบสะดวกแล้วก็ safety ยิ่งขึ้น อันสุดท้าย คือไฟสูงอัตโนมัติครับเวลาเราขับไปต่างจังหวัดนะครับในที่ที่แบบว่ามืดๆเราต้องใช้ไฟสูงเนี้ยแล้วเรารถบางรุ่นเนี่ยเปิดไฟสูงตลอดเอาไว้พอรถคันหน้าสวนมาเนี่ยเราต้องปิดแต่ถ้าเราไม่ปิดโดนด่าแต่ถ้าเราปิดเนี่ยมันก็ต้องมาปิดปิดเปิดเปิดแต่ตัวนี้นะครับมันจะใช้เรดาร์ในการตรวจจับรถที่สวนมาข้างหน้า ถ้ามีสิ่งกีดขวางข้างหน้าอย่างเงี้ย ไฟสูงมันจะปรับลงปุ๊บอัตโนมัติเลยแล้วพอรถผ่านไปมันก็จะแบบขึ้นปกติมันค่อนข้างสะดวกสบายครับ Safety Sense ของ Toyota ทั้ง 4 อันเนี้ยคือเขาให้มาช่วยให้แบบว่าสะดวกสบายยิ่งขึ้นแล้วก็ Safety มากๆครับ ตัว C-HR HEV GR Sport ตัวเนี้ยนะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมด 3 สีครับเป็น Two Tone ทั้งหมดเลยรีวิวตัวนี้จะเป็นสีขาวหลังคาดำครับ แล้วก็จะมีแดงหลังคาดำแต่ถ้าจะเป็นสีดำจะเป็นสีดำหลังคาสีเงินครับจะเป็นทั้งหมด Two Tone ทั้งหมด 3 สีเลยซึ่ง ทุกสีเนี่ย แล้วแต่คนชอบเลยครับสวยหมดเลยเพราะมันเป็น Two Tone เนี่ยเห็นไหมตัวนี้จะเป็นขาวมุกสวยมากๆครับ มาต่อในส่วนของราคานะครับราคาตัวนี้ C-HR HEV GR Sport นะครับราคาจะอยู่ที่ 1,189,000 บาทครับ ซึ่งจะบอกว่ารถรุ่นนี้นะมันเหมาะกับคนที่แบบว่าชอบความแบบโฉบเฉี่ยวดีไซน์แบบเป็นเอกลักษณ์มากๆความเท่คือเน้นไปที่แบบความเท่เป็นหลักเลยครับแล้วก็โดยเฉพาะแล้วก็จะมีพวกช่วงล่างที่แบบว่าทำมาเพื่อที่แบบว่าเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ในการเข้าโค้งในการที่แบบเขาทำช่วงล่างมาใหม่ทั้งข้างหน้าข้างหลังแล้วก็ระบบโช้คคือแบบ ทั้งเท่แล้วก็เรื่องการขับขี่เนี่ยคือสุดยอดในช่วงล่างนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่โชว์รูม Toyota K.MOTORS ทุกสาขานะครับหรือจะเป็นช่องทางออนไลน์ที่เป็นนี่ครับข้างล่างนี้ Facebook Fanpage และช่อง YouTube นะครับช่อง YouTube เนี่ยถ้าใครยังไม่ Subscribe เนี่ยช่วย Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกรีวิวหรือว่าข่าวสารที่แบบสาระดีๆต่างๆนะครับและวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ